Alone Together วันนี้รบกวนคุณปรมะ ตันเดชาวัฒน์หรือว่าคุณเกรทอีกสักครั้งหนึ่งนะครับมาพูดคุยกันและคงจะมาบ่อยๆนะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวิทยากร ที่เป็นแขก VIP ของรายการ 101 Morning Call นะครับสวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับคุณเกรทสวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ
<laughs> เรานัดจะซูมกันเมื่อคืนนี้แต่ผมว่าหลับไปซะก่อนนะครับคุณเกรททักมาตอน5 ทุ่มเนี่ยผมไม่ไหวแล้วขออภัยด้วยขออภัยด้วยเลยต้องกวนให้สดต่อเช้าสดแต่เช้าเลยนะครับคุณเกรท
ครับ ครับ
อยากชวนคุณเกรทคุยครับเห็นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมสังคมเนี่ยเราต้องใช้ innovation ใช้นวัตกรรมมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้แล้วหรือยังครับเรื่องของการที่เราจะมีจิตสำนึก เรื่องของการใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับและการเห็นคุณค่าของคนคือผมเข้าใจนะครับว่าข่าวคือ เหตุการณ์แบบนี้คงเกิดขึ้นทุกวันแหละคุณเกรทนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตก็เป็นบุคลากรผู้ทรงคุณค่าต่อประเทศนะครับเป็นจักษุแพทย์ คนก่อเหตุก็เป็นผู้ที่ต้องเป็นผู้รักษากฎหมายแต่ทำผิดกฎหมายใช่เองนะครับแล้วก็ยังเป็นเหตุที่เกิดบนทางม้าลายซึ่ง แหม มันเลยกลายเป็น สิ่งที่เราต้องตามกันอย่างต่อเนื่องทุกวันเลยไงฮะมันเลยกลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา เพราะ3องค์ประกอบนี้แต่ถามว่ามันเป็นเรื่องใหม่ไหมมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่จะให้มันเป็นครั้งสุดท้ายได้ยังไงอะครับคุณเกรทมันคงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่ๆในอนาคตอันใกล้อะมันต้องทำยังไงอะครับ
ครับ ก็เบื้องต้นพอดีผมไปดูข้อมูลมาคือจากรายการของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยครับคือเขาเชิญหมอกับเชิญตำรวจเข้ามาคุยกันนะครับมันมีเนื้อหาหนึ่งน่าสนใจมากทุกวันนี้ครับในประเทศไทยอ่ะ มีอุบัติเหตุบนท้องถนนตายเพราะข้ามทางม้าลาย500คนต่อปี
ก็คือมากกว่า 1คนต่อวัน
คือ เรา ใช่คือเอาง่ายๆเลยแล้วเราจะมีทางม้าลายไว้ทำไมในเมื่อทางม้าลายมีเอาไว้เพื่อให้เสี่ยงโชค
อืม อืม
แรนดอมคนให้คนจะต้องแบบเสียชีวิตได้ตกคนปีละ คนครึ่งอ่ะ
อืม
คือเรามีทางม้าลายเพื่อให้เสี่ยงดวงเหมือนวัดดวงว่าจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่า ผมว่าอันเนี้ยเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่ากลัวเนาะ
ครับ
ว่าทางม้าลายนี่มี เขาเรียกว่าอะไรครับมีประสิทธิภาพดีพอหรือเปล่าในการที่จะให้คนข้าม
อืม
หรือทางม้าลายเราก็ยังต้องเสี่ยงโชคในการที่จะต้องมองอยู่ดีว่ารถจะมาทางไหน
อืม
ผมว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่เราน่าจะ aware
ครับ
แล้วที่เมื่อกี้ที่พี่วีพูดถึงเรื่องเราจะเอาเทคโนโลยียังไงเข้ามาพัฒนานะครับในมุมของผมผมเคยเขียนในหนังสือนิตยสารเรื่องนึงที่เกี่ยวกับพวก innovation นะครับผมเขียนเรื่อง smart city
อืม
ในวิสัยทัศน์ของผมเนาะการที่เราจะเป็น smart city ได้เอาระบบต่างๆเอาระบบเซ็นเซอร์เอาระบบอะไรที่ทำให้ smart เราเมืองเราดูอัจฉริยะขึ้นมาได้ก่อน เราต้องทำเรื่อง physical คือ Part ธรรมดาง่ายๆถนนต้องไม่มีรู
อืม
ถนนต้องไม่มีหลุม
อืม
พื้นที่คือจะต้องแบบมีความเท่ากันเพราะว่าอะไรคือเราจะ smart ได้คือเราฉลาดได้เอาระบบเข้าไปมีระบบเซ็นเซอร์ต่อให้ รถมาปุ๊บแล้วมันจะต้องมีเซ็นเซอร์แล้วบอกว่าเนี่ย มีไฟเขียวไฟแดงตรงหน้าทางม้าลายอย่างเงี้ยคือระบบพื้นฐานมันต้องสมบูรณ์ก่อนมันถึงจะทำได้ไม่งั้นแล้วเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยเราก็ยังต้องเจอว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปเจอเหมือนทางกระดก
อืม อืม
ล่าสุดมาผมไปดูสื่อที่เป็นออนไลน์อันหนึ่ง เขา สื่อพื้นที่ของด้านถนนทางแถวดอนเมืองมั้งครับ
ครับ
เขาเอารถมอเตอร์คอร์สไปขับ
อืม
แล้วมันเป็นคลื่นแบบอย่างนี้เลยก็จะเห็นเลยว่าพื้นที่ของในกรุงเทพเองตรงนั้นเป็นพื้นที่ดอนเมืองนะถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
คือเราก็จะเห็นเลยว่าประชาชนบนท้องถนนในการที่ขับมันค่อนข้างอันตรายมากฉะนั้นเรื่องเราจะเอาเทคโนโลยีเข้าไปช่วยทำให้ชีวิตคนดีขึ้นผมว่ายังไม่พร้อมผมว่ามันต้องเป็นเรื่องของสามัญสำนึกจิตสำนึกก่อน
อืม
นะครับว่า ในการที่ขับขี่เนี่ยคุณจะต้องมีจิตสำนึกเนี่ยเพราะว่า ผมต้องบอกก่อนว่ากฎหมายเนี่ย ใน ผมว่าคนส่วนใหญ่ก็รู้สึกอย่างเหมือนกันคือกฎหมายมันจะรู้สึกว่ามันผิดต่อเมื่อโดนจับได้
อืม อืม
คือมันประหลาดมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนน่ะมันไม่ได้ aware ไปในตัวเราว่าเรามีคุณธรรมจริยธรรมหรือสำนึกสามัญสำนึกว่าฉันกำลังจะทำผิด แต่ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันทำผิดฉันไม่ถูกจับเนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันไม่ผิด
อืม อืม
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่จะคิดอย่างนี้ทั้งที่ปากก็บอกอยู่นะว่าฉันไม่อยากทำผิด
อืม อืม อืม
แต่ลองนึกดูเอาง่ายๆเหมือนผมเองก็เหมือนกันสมมุติว่าบางทีเนี่ย คือเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเห็นไฟแดงไฟแดงปุ๊บมันกำลังใกล้จะแดงนะสมมติใกล้จะแดง
อืม
เราก็รู้สึกว่ามันขอไปก่อนเพราะว่าอะไร คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปก่อนคนมันไม่เห็นเราก็ไม่ถูกจับแล้วพอเราไม่ถูกจับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ผิดกฎหมาย
อืม
อันนี้แหละคือจิตสำนึกซึ่งคนมองไม่เห็น
อืม
มันไม่มีสิ่งมาตรวจจับพวกนี้เพราะว่าอะไรตำรวจท่านก็คงจะไม่อยากจะมานั่งตามจับรถฝ่าไฟแดงกันทุกที่
อืม
ไอ้จิตสำนึกเนี่ยมันไม่สามารถพูดได้แม้ตอนที่คุณที่โตแล้วมันต้องสอนตั้งแต่เด็กเหมือนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะให้เด็กเนี่ยเขาเท่าทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับบนท้องถนนมาช่วยโบกรถจราจรเดินมาคือเด็กจะรู้สึกได้ว่าการที่ตัวเราเองเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ยทำให้ตัวเขามีความรับผิดชอบที่มากพอในการที่เขาโตแล้วเอาชีวิตตัวเขาอะ
อืม อืม
ไปมีความรับผิดชอบบนท้องถนนเมื่อใดก็ตามที่คุณขับรถแปลว่าคุณคือเจ้าชีวิตของตัวคุณและเจ้าชีวิตของคนที่อยู่คนรอบตัวไงพี่
อืม
ผมว่าจริยธรรมคุณธรรมอ่ะมันเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าที่จะไปบอกว่าใครผิดใครถูก
อืม
แต่เราจะสอนยังไงเราต้องสอนตั้งแต่เด็ก ผมยกตัวอย่างง่ายๆอีกอย่างหนึ่งที่ ทำไมกฎหมายที่มีอยู่มันถึงอยู่ต่ำกว่าคนที่ถือกฎหมาย
อืม
คือถ้าเคสอย่างเงี้ยไม่เกิดขึ้นคือหนึ่งคือคนที่มี potential สูงมากคือคุณหมอจบจักษุสองสาขา
อืม
ที่เป็น specialist มากๆหายากมากก็คือมีอยู่ไม่เกิน5คนที่อยู่ในประเทศเนี่ย
อืม
คือเป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆมีคุณค่ามากแล้วคนที่ขับก็คือคนที่รับผิดชอบกฎหมาย
อืม
คำถามคือเขาก็รู้กฎหมายเขารู้กฎหมายมากกว่าเราอีกแต่ทำไมเขาถึงขับรถด้วยความเร็วสูงแบบนี้เพราะเขารู้กฎหมายไง
อืม อืม
เพราะเขารู้กฎหมายไงว่าสมมุติมีเคสขึ้นมาแต่เขามีเคสขึ้นมาอย่างมากก็คือมันก็ต้องมีอาจสมมติมีเสียชีวิต มีบาดเจ็บมีอะไรก็แล้วแต่แต่เขาไม่ได้รู้สึกไงว่าถ้าเขาขับรถเร็วแล้วถ้าเกิดเป็นญาติของเขาที่เขามาเดินเขาไม่รู้สึกอันนี้เรียกว่าจิตสำนึก
อืม
คนเรามันต้องมีเอมพัตตีในการที่จะเข้าไปรู้สึกว่าถ้าฉันทำผิด คนที่ฉันกระทำผิดด้วยเขารู้สึกยังไงคำถามง่ายๆพี่คือเคสนี้จริงๆผมค่อนข้างแบบเฟลมากๆในการที่เห็นข่าวเนี่ยนะครับคำถามคือการตายของคนคนหนึ่งการเสียชีวิตของคนคนหนึ่งอ่ะมันทำให้สังคมเรียนรู้อะไรบ้างว่า กฎหมายเนี่ยสิ่งที่มันต้องมีมันก็คือคุณธรรมจริยธรรมก่อนที่คุณจะร่างกฎหมายหรือคุณที่จะเข้าไปเป็นตัวแบบในการที่จะบอกว่าใครถูกใครผิดไงพี่
อือฮึ ทีนี้ใช่ครับเพราะว่าผมก็เห็นด้วยกับคุณเกรทเมื่อวานที่คุยกันก็ยังบอกเลยว่าคือเรากลายเป็นประเทศที่ชูแต่ความเจริญทางวัตถุแต่ถ้าเกิดประเทศที่เขาเจริญแล้วจริงๆเนี่ยเขาต้องเจริญทางด้านของจิตใจจิตสำนึกแล้วก็เรื่องของ ethics ด้วยเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมด้วยนั่นคือสำหรับผมนั่นคือตัววัดความเจริญของประเทศนะครับไม่ใช่วัตถุนะครับไม่ต้องมาอ้าง
ครับ
เรื่องของวัตถุหรือว่าเทคโนโลยีอะไรเลยนะครับตราบใดที่คุณยังไม่สามารถใส่ ซอฟต์แวร์ตัวนี้เข้าไปในประชากรของประเทศคุณได้เนี่ยครับแล้วเราจะทำยังไงล่ะครับอ่ะนอกแล้วณตอนนี้อ่ะโอเคเด็ก แล้วสิ่งที่คุณกำลังเรียกร้องเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วหรือยังครับในสังคมไทยที่ว่าเรื่องของการปลูกจิตสำนึกตั้งแต่ยังเป็นเด็กเนี่ยมีไหม
เท่าที่ผมดูเอาแบบแฟร์ๆแบบ พูดตรงๆนะพี่
ไม่มี
เราแทบไม่มี
อืม
เราไม่มีคือเอายกตัวอย่างง่ายๆพี่สมมุติเราขับรถอ่ะแล้วเราไปเจอซอยผมเรียกว่าซอยโชคดีอ่ะซอยที่แบบ เราไม่รู้ว่ามันคือซอยอ่ะ
อืม
แล้วมันจะต้องมีเลนที่ตั้งกันเองที่แบบรถจะไปขวาก็คือต้องเตรียมกันเองในซอยนั้นน่ะ
อืม
เรายังเจอกับปัญหาตรงนั้นสมมุติถ้าเราจะตรงแล้วมันมีรถที่เขาจะขวามาทางเดียวกันสมมุติถ้าใครคนนึงต้องรออ่ะมันก็จะรอกันยาวมันจะไม่มีการสลับเลนกันคือถ้าไม่มีกฎหมายตรงนี้เข้ามารองรับหรือมีคนเข้ามาจัดการ
อืม อืม
มันจะไปคล้ายๆกับประเทศอินเดียพี่
อืมอืม
อินเดียเนี่ยตอนผมไปเนี่ยเขามี เราเรียกตำรวจจราจรบอกไม่รู้แต่เขาถือไม้ ใหญ่ๆอ่ะเอาไว้เฆี่ยนคนให้เดินอ่ะ
อืม
คือมอไซค์มาอะไรมาเฆี่ยนคนอ่ะเฆี่ยนคนเพื่อให้เดินอ่ะคือไม่เฆี่ยนคือไม่เจ็บคือไม่เดินหรือมอเตอร์ไซค์มาเขาก็จะขับเพราะอะไรเพราะทุกคนเขามองว่าเลนของเขาไง
อืม
มันไม่มีเลนของคนอื่นไง
อืม
แล้วมันไม่มีการมองที่มันจะมองว่า outside in คือมองจากเขา
อืม
น้อมเข้ามาสู่ตัวเราว่าปัญหาคืออะไร
อืม
ผมว่าเนี่ย คือเราอ่ะผมพูดตรงๆนะครับเราไม่สามารถกลับไปย้อนทำจิตสำนึกของเด็กได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่เราจะต้องไปสอนเด็กอ่ะ
อืม
คำถามคือผู้ใหญ่อ่ะมีหรือเปล่า
อืม
เพราะถ้าเกิดสมมุติว่า <laughs> เด็กเขาถามบอกว่า พี่ คุณครูคะคุณครูคะ ครูจะมาสอนให้หนูอ่ะรับผิดชอบในบนท้องถนนทำไม ถ้าเกิดสมมุติว่าการชนกัน500คนต่อ1ปีอ่ะ
อืม อืม
มันยังมีอยู่บนทางม้าลาย
อืม
คือเราสอนเด็กไม่ได้แต่เราชอบสอนเด็กในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ไงพี่
อืม ก็ใช่ไง อืม ทำไงอ่ะ
เหมือน
<laughs> ก็เนี่ยกำลังจะถามอยู่แล้วในผู้ใหญ่เองซึ่งกำลังใช้ชีวิตในปัจจุบันและเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างของเด็กซึ่งยังทำผิดอยู่เนี่ยเราจะแก้ตรงนี้ยังไงอะครับ ต้องใช้อะไรมาแก้ต้องใช้อะไรมาแก้พวกผู้ใหญ่ที่ดัดสันดานไม่ได้แล้วอะฮะ
ถามผมนะ ถ้าถามผมนะผมว่ามันต้องเริ่มตั้งแต่เด็กแต่แล้วเอาเรื่องกฎหมาย ให้คนที่เขาถือกฎหมายได้มี เขาได้โดนบทบัญญัติจริงๆในการผิด
อืม
เพราะอย่างเคสเนี้ยผมก็เห็นอยู่ว่ามีจดหมายจาก พลตำรวจระดับพลตำรวจอะเนาะ
อืม
บอกมาว่าเคสเนี้ยต้องจริงจังมีการฟ้องร้องจริงจังนู่นนี่นั่นแบบ
มันก็เห็นอย่างนี้ทุกครั้งแหละ
คือ
มันก็เห็นอย่างนี้ทุกครั้งแหละแต่หลังบ้านเกิดอะไรขึ้นมันก็เงียบไปแล้วก็หายไป
ใช่ ใช่
อืม
เนี่ยแหละคือปัญหาผมว่าถ้าถามผมอ่ะเราต้องใช้สื่อในการที่กดดัน ทำให้เรื่องพวกนี้มันไม่ถูกหายไปไม่ถูกลืมอาจจะต้องมีป้ายบางอย่างมาอยู่ในตรงพื้นที่ของที่มัน
อืม
มีอุบัติเหตุพวกนี้ครับ
อืม
ให้ได้เห็นเพราะว่าคนไทยอ่ะตื่นเต้นง่าย
อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปากเขาเรียกว่าอะไร เราพูดได้ไกลแต่เราลืมเร็ว
อืม ไฟไหม้ฟางไงอืม
ไอการลืมเร็วเนี่ยแหละมันจะทำให้กระบวนการของสื่อและกระบวนการของความผิดคนที่กระทำผิดอ่ะเขารู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ลืม
ใช่
หนึ่งชีวิตในวันนี้มันมีคุณค่ามากอ่ะแต่คำถามคือแล้วอีก499ที่ตายบนท้องถนนเพราะทางม้าลายอ่ะ
อืม
คือเราจะทำอย่างไรอ่ะเราก็ต้องใช้สื่อเราก็ต้องใช้กฎหมายเข้ามาคุยโดยที่การกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องร้องเรียกร้องในการที่จะบอกว่าคุณถือกฎหมายเนี่ยคุณต้องทำ
อืม
ระบุเข้าไปใน เอาง่ายๆพี่เราเรียนสอบใบขับขี่อ่ะ
อืม
มีใคร เขาไม่รู้บ้างว่าห้ามขับรถ ห้ามพอคุณเข้าโค้งเสร็จคุณห้ามตกขวาใครรู้ก็ผิด
อืม ผมว่ามันอาจจะถึงจุดเวลาที่ต้องมีการ เดี๋ยวนี้ก็เป็นแล้วมั้งเพราะผมของผมนี่เป็นใบขับขี่ตลอดชีพอะนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าต้องสอบใหม่แล้วใช่ไหมครับไม่มีการให้ตลอดชีพแล้วนั่นก็เป็น
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็อีกแหละมันอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายแหละผมมองว่าเรื่องของ law enforcement เนี่ยทำให้คนไม่เห็นความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายเพราะคิดว่า
ใช่ ใช่
ต่อรองได้ it's who you know
ใช่
รู้ไหมฉันเป็นลูกใครอะไรอย่างเงี้ยเส้นสายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้กฎหมายก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ไงครับ
ใช่ ใช่ ใช่กลายเป็นคนที่รู้กฎหมายรู้ช่องโหว่ของกฎหมาย
อืม
คนที่ลำบากคือคนที่ไม่รู้กฎหมายและเป็นประชาชนทั่วไป
อืม ครับ
คือ ผมว่าสิ่งที่ทำได้มากที่สุดนะพี่ คือเราที่เป็นสื่อ หรือคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความรู้ในการที่จะมาบอกอ่ะ
อืม
เป็นกระบอกเสียงในการที่จะบอกทุกคนไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยอย่าลืมนะเรื่องเนี้ย อย่าลืมนะคุณต้อง aware นะ
ครับ
แล้วเราก็ถ้าเกิดมีเคสอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกเพื่อทำให้มันเรื่องนี้มันไม่ถูกจางหายผมสงสารที่สุดคือครอบครัวของคุณหมออ่ะ
อืม อืม ครับ
คือเขาอุตส่าห์สร้างลูกขึ้นมาหนึ่งคนน่ะแล้วลูกเป็นคนดีในการที่ทำให้มีศักยภาพของประเทศอ่ะ
อืม อืม
แล้วใครบวชกลายเป็นญาติของคุณหมอบวช
อืม
แต่ คนที่ชนจะไปบวชเพื่อจะไม่ต้องเข้าคุกอย่างเงี้ยเหรอ
อืมคงไม่มั้งครับก็สึกแล้วแหละก็ต้องแต่มันก็มองได้หลายอย่างเรานำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วนะครับมีความเห็นหลากหลายมากเลยนะครับมีทั้งให้อภัยมีทั้งเรื่องของ
อืม
แยกออกระหว่างการดำเนินคดีก็ส่วนดำเนินคดีการ บวชเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลก็เป็นเรื่องของการบวชอันนี้ก็แล้วแต่นะครับมันก็มองได้หลายมุมมากแล้วแต่ว่าคุณจะใส่แว่นไหนมองเรื่องนี้นะครับแต่มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องและยั่งยืนนะครับ
อืม ใช่ อืม
อืมครับ
ครับ
อ่ะไม่เป็นไรฮะวันนี้ก็แลกเปลี่ยนกันขอบพระคุณน้องเกรทมากนะครับนวัตกรทางด้านสังคมผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมสังคมคุณปรมะตันเดชาวัฒน์
ใช่
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ